ที่ใด
ทำไมขอทานเยอะแยะขนาดนี้
หญิงอ่ะเราไม่น่าเลยไม่น่าให้ตามมาด้วยเลยเลยคะมาที่ไหนก็มีแต่เรื่องตลอดเลย
เมื่อก่อนอยู่ไหน
ใครจะห้ามได้ล่ะ
หญิง
ตายแล้ว
ขอทานไหมคะ ดูคนแก่น่าสงสาร
ป้าจ๊ะ ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ขอทานมันเยอะป้าเข้าไปแย่งกับเขาไม่ไหวจ้ะเลยนั่งขอทานน้ำใจตรงนี้
หญิงเอง มีชื่อว่าศรีอุสา วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหญิง
เจ้า
เป็นเจ้า
เป็นเจ้า
องค์หญิงถวายบังคมเพคะ
ป้าไม่ต้องไหว้ฉันหรอกจ้ะ คือ ระหว่างทางเนี่ยมีขอทานมากมาย เงินของหญิง ที่เบิกมาจากท้องพระคลังหลวงมันหมดแต่ป้าไม่ต้องกลัวนะ หญิงมีสิ่งของสิ่งหนึ่งที่ตั้งใจจะมอบให้ป้า
ไม่เป็นไรเพคะแค่ได้พบพระพักองค์หญิงก็เป็นบุญของหม่อมฉันแล้ว
อย่าปฏิเสธความตั้งใจของหญิงเลย แหวนวงนี้ถ้าป้าไม่มีเงินนำมาไปขายนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้ยให้แหวนแล้วเหรอ
ขอพระทัยเพคะ
องค์หญิงนั้นมันแหวนพระกุมารนะไปคะนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะสิอุสา
มาอีกแล้ว เป็นอะไรตามไม่หยุดเลยไหมคะไม่กลับวังเลยไหมคะ
ฉันมาดูแลน้องสาวฉัน มีปัญหาเหรอ
ไม่กล้ามีหรอกไหมคะ
นี่ พี่ละเบื่อหน่าย กับความขี้สงสารกับเธอเหลือเกิน นี่อะไรกัน คราวก่อนก็สร้อยเพชร คราวนี้ก็แหวนเพชร และถ้าหากเธอเดินไปข้างหน้าเจอขอทานอีก ตอนนี้ทรัพย์สมบัติที่มีนะก็หมดแล้ว ถ้าจะให้พี่เดา เธอก็คงจะถอดเสื้อถอดกระโปรง ให้กับขอทานแล้วก็เดินกลับเมืองกลับวัง
หยุดนะพี่คะท่านพี่
แรงมากคำนี้
ท่านพี่จะพูดจาดูถูกผมฉันมากเกินไปแล้ว เสียดายเหลือเกินนะพี่คะ ที่เราสองคนคือสายเลือดเดียวกัน และเสียดายเหลือเกินนะพี่คะ ที่ท่านพี่มีเชื้อกษัตริย์
ขอบคุณ
พูดกับเขาดีๆหน่อยขอให้รางวัลนะน่ะ
แม่ตกใจหมด
แม่โอ้ยตาย โอ้โหใจวายตายเป็นไงนะ
วันนี้
ตัวดุไง
เป็นตัวดุ
เป็นกูแล้วกูเดินกลับแล้วนะ
หยอกหยอก นี่ครับ
แม่มีเศษตังค์สัก100ไหมแม่
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
มึงอยู่เฉยๆเลย
ไม่วุ่นวาย
มึงน่ะวุ่นวายจริงๆ
ขำอะไรน้องแอม
เสียดายเหลือเกินนะพี่คะ ที่ท่านพี่ มีเชื้อสายกษัตริย์ แต่กิริยาและคำพูดของท่านพี่ ไม่ได้เหนือไปกว่าพวกขอทานพวกนี้เลยนะคะ
คงได้ยินแล้วนะ ว่าฉันเป็นใคร อย่าให้ฉันมังสินทูต้องเสียเวลา แหวนเพชรวงนั้น ข้าอยากได้คืน
ได้ไปค่ะ ของฉันก็ไม่อยากรับไว้เพราะว่ามันมีค่า
ถอยไป
และด้วยสัญชาตญาณของมาเตียวสี
ถอยไป
ลูกแม่
นางจำได้แน่ถนัดว่า มังสินทูนั้นคือลูกของนางครับท่านผู้ชม
ฉัน ต้องตะลึงตา จับจ้องอยู่แต่ พระพักตร์
อย่าพูดจาไร้สาระ ถอยออกไป
หนุ่มน้อย ผู้น่า รักดูช่างสำรวย สวยสิ้น พระพักตร์พิลาศพองผุด งามประดุจดวงจันทร์ พระพนอง กองกัน งามเหมือนท่านสอนศิลป์ ตาดำสนิท ติดเสน่ห์ไม่ผิด พี่แต่ พอยิน แม่จริงๆแม่จำได้ ลูกยังไม่ได้
ข้าไม่ใช่ลูกเจ้า
ใช่
ถอยไป
แม่
โธ่มึงดี ทั้งกล้ามาใช้ วาจา ล่วงลาม
ลูกแม่
โธ่อีพวก ชั้นต่ำ มาเอ่ยคำดูหมิ่น ว่ากู นี่สูงเทียมฟ้า แต่มึง มีค่า เพียงดิน
ทำไมปากดีแบบนี้เนี่ย
ถอยไปเพราะไม่อยากตาย
เมื่อสิ้นคำสุรเสียง แทบแปรเป็นเสียง ลูกประสาท ฟังจากอดอรสราช
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มันมาประมาทดูหมิ่น ทำแรงหลักอวดฉลาด มาบริพาทไพไพร ไอเด็กท อยพูดทางปากมันน่ากระชากดึงลิ้น กูนึกว่าพลอย น้ำเด็ด กูนึกว่าเพชรน้ำงาม ที่แท้มึงแค่โกงคาม
จะมากเกินไปแล้ว
ที่เกิดอยู่ตามซอกหิน หน้าดูใหญ่แต่ใจมึงยักษ์ไม่ผิดสุนัขสีดิน
แก่แล้วยังปากดี
ทำไม
แบบนี้ก็อย่าอยู่ไปเลย ตายซะ
จะทำอะไร ไป ไปโอ๊ย ทำไม
อวดเก่งกับใครไม่เก่ง แต่มาเก่งกับกูมังสินถู ถ้าหากครั้งนี้มึงไม่ตาย กูจะอโหสิกรรมให้ แต่ถ้าหากครั้งนี้มึงตาย ก็ให้ร่างของมึง เป็นเหยื่อของแรงกาไปก็แล้วกัน มองทำไม มองทำไม ปิดปากทำไม จะด่าฉันเหรอ ฮะ ว่ายังไงแกว่ายังไง ด่าไปแล้ว ด่าว่าอะไร ด่าว่าอะไรนะไม่ได้ยิน เขาเล่นเฉยๆนะหยอกๆจะมาอินได้ยังไงเล่า หยุด อย่ามามองฉันมังสินตูด้วยสายตาแบบนี้ หัวเราะทำไม พูดผิดไม่ได้หรือไง
ว้าว
อย่า แล้วถ้าหากข้ามังสินทู พบกับพวกเธอ แล้วใครข้องใจ ใครอะไรทำไม ลงไปเลย ฉันลงไปฉันก็โง่สิ ถ้าหากใครข้องใจมาเคลียร์กับฉันได้หลังเวที ฉันพร้อมทุกเมื่อเลย
เป็นเวลาเดียวกันกับที่มะราน ก็ออกขอทานเพื่อช่วยเหลือมะเตียวสี
เมื่อเย็นยามสนธยา มาการต้องมา ยืนคิด เรามาขาด ญาติมิตร อดชีวิต เรานี้ คงต้องสะดุด หยุดนิ่ง มองเห็นหญิง ชลา คงจะถูก ใครข้าง ให้เธอต้องมา เป็นผี เอาศพมาทิ้ง ข้างทาง เพราะถูกอำพรางคดี ป้าครับ ป้าเป็นอะไรบ้างไหมครับ
และสิ่งที่เขาเห็น นั่นคือแม่ของเขาเองมะเตี่ยวสี
แม่ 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 เมื่อการบอกแม่แล้วใช่ไหม ว่าแม่อย่าตามมักการมาที่นี่
แม่เป็นห่วงกลัวลูกจะได้รับอันตราย แม่ขอโทษ
แล้วทำไม หน้าของแม่ เลือดถึงได้เต็มหน้าแบบนี้ บอกมักการมาใครทำร้ายแม่
คนที่มันทำร้ายแม่ มันบอกว่า มันชื่อมังสิงโตลูก
มังสิงห์ มึงอยู่ที่ไหน กูจะฆ่ามึง
พ่อคะ รอแม่ก่อนลูก พ่อคะ